ก็รู้ๆ กันอยู่ว่านิสัยของคนไทยเป็นยังไงนะคะทุกคน รักจริง เกลียดจริงนะคะทุกคน แต่ก็มีน้ำใจมากกว่ามีน้ำโมโหนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือนิสัยของคนไทยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดี พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคน มื้อนี้ก็มีประเด็นฮ้อนแฮงเนาะ ที่จะมาขอเว้าเด้อจ้าเนาะ ต่อเนื่องมาจากหลายๆ EP ที่แพรวาได้นำเสนอไปเกี่ยวกับแรงงานเขมรนั่นเองเนาะทุกคน และก็มีครั้งหนึ่งที่เที่ยวเขมรนะคะทุกคน ก็จะมี FC หลายๆ คนหลายๆ ท่านเนาะ เพิ่นบอกมาว่า ทำไมน้องแพรวาช่วงนี้ทำแต่เกี่ยวกับแรงงานเขมรอะไรต่างๆ นานาเนาะทุกคน เพราะว่าประเด็นสำคัญเลยทุกคน คือแพรวาเนาะ ก็ได้ไปเจอกับตัวเองนะคะทุกคน เหตุการณ์ที่มันขึ้น มันเกี่ยวกับแพรวานะทุกคน ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง คนยังไงอะ แต่ที่จริงนะทุกคน ก็จะบอกว่า อันนี้คือยังไม่ได้รวมเนาะว่าทั้งหมดอะก็มีคนดีและไม่ดีนะคะ ที่ปะปนกันไป แต่ว่าคนดีอะจะน้อยหรือเปล่าเหมือนที่ FC ได้แนะนำมานะคะทุกคน ก็เลยบอกว่าในวินาทีหรือในการกระทำของเขานะคะ ที่เขาทำกับเราอะ เขาไม่ได้คำนึงเลยว่าจะเป็นยังไง พอทำแล้วก็อยากให้คนอื่นลืมง่ายๆ อะไรอย่างนี้เหรอ ถึงได้ต้องมาบอกว่าขอโอกาสได้ไหม อย่างโน้นอย่างนี้นะคะทุกคน และช่วงนี้กำลังมาแรงเลย จะปิดรับแรงงานลาวกับแรงงานเขมร แพรวาบอกเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คนลาวที่หาเวียกงานเฮ็ดยากทุกคน เขมรก็หนัก และก็บ่แม่นเขมรที่หนัก คนลาวก็หนักคือกันนะทุกคน หนักแฮงขนาดเลย เพราะว่าหลายๆ คนอะจะทักมาทางเฟซเนาะว่า น้องแพรวา โน่นนี่นั่นเนาะ เอื้อยแพรวา อิหยังต่างๆ นานา ทุกคน เจ้าเป็นยูทูบอิหยังต่างๆ นานา เจ้าน่าจะมี FC หลาย ข้อยฝากหางานให้แหน่เด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ อิหยังต่างๆ นานา ทุกคน คือบางคนอาจจะมีแค่พาสปอร์ต แต่บางคนก็คือมีบัตรทำงานแล้ว แต่กลับไปนานอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็เลยยังแบบว่าเตรียมเพื่อจะต่อยังก็คือเยอะมากเลยทุกคน คือหลายขนาดเลย แพรวาก็บอกเลยว่า ตัวแพรวาเองยังเอาบ่รอดนะทุกคน ยังแบบว่าต้องกอดให้แน่นๆ กอดแน่นๆ นะทุกคน เหมือนกับกาวตราช้างเลย ที่เฮาเอามาติดไว้เลย ขนาดนั้นเลยนะ เพราะว่าหยังถึงต้องเว้าขนาดนั้นทุกคน คือแบบ แม้แต่แรงงานที่มีงานเฮ็ดอยู่แล้วเนาะทุกคน แม้กระทั่งแรงงานที่แบบว่าเฮ็ด ที่เคยเฮ็ดประจำ ที่เคยอยู่อยู่แล้ว ก็ยังต้องยาก เพราะว่ามันจะมีช่วงที่แบบว่าเพิ่นต้องการที่จะอยากให้กลับบ้านอิหยังต่างๆนานาเนาะทุกคน เพราะว่ามันจะบ่ถึงขั้นว่าเฮาต้องจ้าง บ่อยากจะจ้างแล้ว เพราะว่าเพิ่นจะมีแบบคำเว้าคำจาหรือว่าการกระทำเนาะทุกคน ที่มันแบบว่าบ่สมดุลกัน นี่แหละคือเหตุผลที่แบบว่าเพิ่นบ่อยากจ้างต่อเนาะ กะเป็นประเด็นที่หลายๆคนถามว่าเป็นหยังคือเว้าถึงนะทุกคน แพรวากะสิพา FC เนาะ มาฟังคอมเมนต์จากคอมเมนต์เนาะของ FC ว่าเพิ่นมีความรู้สึกแนวใดนะคะ มีความคิดเห็นยังไง คือจริงๆอะ บางคอมเมนต์เนาะ ก็บอกว่า อยากให้เห็นใจเหรอ อยากให้แยกแยะเหรอ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ในวินาทีหรือในการกระทำของคุณ ทำไมคุณไม่รู้จักที่จะแยกแยะล่ะ แต่พอมาเจอผลกระทบแบบนี้ คือแรงงาน คือไม่มีงานให้ทำ คือนายจ้างคนไทยเขาไม่ต้องการ เขาอยากให้กลับบ้านไป เพราะว่าคุณอะก่อเรื่องก่อปัญหาอะไรมากมาย ที่อย่างนี้คุณมาบอกว่า ขอร้องอยากให้แยกแยะ อยากให้เห็นอกเห็นใจ ทุกคนคะ คือไม่มีใครทำนะ คุณทำตัวเอง ก็เลยบอกว่าแยกแยะไม่ได้ค่ะ ก็คือบอกว่า go home เลยนะคะ แรงงานเขมรเชิญกลับบ้านได้เลยค่ะ อะไรต่างๆนานานะคะทุกคน ในมุมมองของแพรวาเนาะ แพรวาคิดว่านะคะ คือเป็นคนหนึ่งที่เจอแล้วที่แบบว่ามันฝังใจนะ เพราะว่าทำไมถึงฝังใจ เขาทำเราแรงมาก และเขาทำเราอ่ะ คือไร้ความเมตตาปราณี แล้วตอนที่คุณทำอ่ะ คุณไม่คิดถึง <laughs> ไม่คำนึงถึงเหตุและผลเลย และจะมาอ้อนวอนให้คนอื่นเขาเห็นอกเห็นใจอ่ะ มันยากนะคะทุกคน คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้โอกาสนะ สำหรับคนไทยอ่ะ คือเขาให้โอกาสแล้ว แต่คุณก็ยังทำ ทำแล้วทำอีก แล้วก็มีสื่ออะไรต่างๆนานาเนาะ เกี่ยวกับทางกัมพูชานะคะ คือเขาก็พูดว่านู่นนี่นั่นอะ อย่างเช่นเนาะ การฟุตบอลหรือว่ากีฬาเกมอะไรต่างๆนานา ก็คือบอกว่า ขับ มันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่นะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬาใช่ไหมคะ แม้กระทั่งแต่ก่อนหน้านั้นนะก็มีเรื่องมวย กุนขแมร์เอยอะไรต่างๆนานาใช่ไหมคะทุกคน ก็คือมันยืดยาวอะ แล้วทีนี้ก็ นี่แหละสองประเทศเพื่อนบ้านของเราเลย ทั้งคนลาว แรงงานคนลาว แล้วก็แรงงานเขมรนะคะทุกคนที่ได้รับผลกระทบเนาะ แล้วก็มี FC คอมเมนต์บอกว่า เรื่องนี้คงต้องยาวหน่อยนะ เพราะว่าน่าจะรู้จักนิสัยของคนไทยดี คืออะไรก็แล้วแต่ คือมันไม่ได้จบง่ายๆทุกคน เพราะว่าก่อนที่คุณพูดอะ คุณไม่ได้คำนึง ไม่ได้คิดถึงที่มาที่ไปเลยเหรอ อะไรต่างๆนานาใช่ไหมคะ คือจริงๆอะเราก็เข้าใจเขานะ อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจนะ คือเข้าใจแหละ เพราะว่าเขาก็จะคอมเมนต์แบบนี้นะคะ คือยาวจนถึงซีเกมนู่นแหละ คนไทยนิสัยแบบไหนควรจะรับรู้ไว้นะ และก็คอมเมนต์ต่อมานะคะ บอกว่า คุณตายเพราะปากเองนะเขมร สำนวนไทยว่า ไว้ปลาหมอตายเพราะปาก ใช้เน็ตแรงนะคะทุกคน ใช้เน็ตแรง คนไทยด่าคนไทย เนรคุณคนไทย อันนี้ก็คือเรื่องจริงทุกคน อยากจะบอกว่าเรื่องอินเทอร์เน็ตใช่ไหม เราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ย หรือว่าสัญญาณอะไรก็แล้วแต่ ต้องยกให้เขาเลยนะคะ ต้องยกให้สัญญาณทางฝั่งไทยเลย เวลาที่เราจะใช้อะไร เราจะพูดอะไร เราก็ต้องคำนึงไว้ก่อน และอย่างเช่นเนาะ ที่มีแรงงานคนเขมรหรือว่าคนลาวด้วยกันเองก็แล้วแต่นะคะ ทุกคน ก็มีบางท่านเนาะ บางท่านบางคนที่ออกมาพูดนะคะ ว่า เออ นู่นนี่นั่น และผลสุดท้ายก็ต้องทำมาเป็นบีบน้ำตาให้คนอื่นสงสารนู่นนี่นั่น คือจริงๆอะ เราไม่ควรต้องมาบีบน้ำตาไหม คือเราควรจะคิดก่อนทำ คิดก่อนพูดสิ แล้วบางอย่างเช่นน่ะ ก็จะพูดแบบ เออ ไม่สนใจ ไม่แคร์นู่นนี่นั่น และผลสุดท้ายจะมาคิดทีหลังว่า เออ รู้เท่าไม่ถึงการณ์ มาบีบน้ำตา คือทุกคนรู้ว่าการที่เราเอาลงไปโซเชียลอะ มันอาจจะแรงและมันก็ไวมาก แต่การที่เราพูดแบบนั้นอะ เหมือนเราเจตนาเลยใช่ไหมคะ จริงๆนะคะทุกคน เราก็ต้องควรคิดเนาะ และทีนี้เขาบอกว่าไม่สมควรที่จะให้อภัยจริงๆ ไม่สมควรเลย ไม่น่าที่จะให้อภัยจริงๆ แล้วก็มีคอมเมนต์นะคะ บอกว่าจริงๆอะ คนลาวอะน่าสงสารนะ เรายังมีเยื่อใยให้ แต่คนเขมรไม่น่า เพราะว่าเขมรน่ะใส่ร้ายคนไทยยังไม่พอ แถมยังมาทำงานในไทยเนิ่นนาน 10 ปี 20 ปี 5 ปี 3 ปี ขึ้นไปถึง 10 ปี 10 กว่าปี พอผลสุดท้ายกลับไปบ้านแล้วเคลมนู่นเคลมนี่ ทำนู่นทำนี่ อ้างนู่นอ้างนี่ว่าเป็นของตัวเองหมด แต่ในความเป็นจริงนะทุกคน อันนี้คือยอมรับเลยว่าเขาก็ทำจริงเนาะ ไม่ว่าอะไรประเด็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับไทย ที่ว่าดังๆ ยอดฮิตอะไรต่างๆ นานา ทุกคนคือจะเคลมไปหมดเลย คือจะอันนี้คือต้นกำเนิดมาจากนู่นนะ มาจากเขมรนะ นู่นนี่นั่น คือทุกคนเชื่อไหมคะว่าเป็นใครใครก็โกรธสิ คุณอุตส่าห์มาทำงานในประเทศไทย มาพึ่งใบบุญของเขา มาอาศัยทำมาหากิน ให้ทำให้ชีวิตในการเป็นอยู่ของตัวเองให้ดีขึ้น แล้วพอคุณกลับไปบ้าน คุณก็พูดนู่นพูดนั่น เอานู่นเอานี่ไปเป็นของตัวเอง คือจริงๆ นะ อันนี้ก็คือมันก็ไม่ถูกใช่ไหม และถามว่าไม่โกรธเหรอ โกรธสิคะ เป็นใครใครก็โกรธ เป็นตัวของแอดมินเองก็ยังโกรธนะทุกคน คือโกรธจริงๆ แหละ แค่ครั้งหนึ่งเนาะที่มีช่วงนั้นที่แบบว่าเกี่ยวกับเพลงใช่ไหม สาละวันเอย แล้วก็มีหลายๆ เพลงที่เขาบอกว่านี่ต้นกำเนิดนะ มาจากประเทศเขมรนะ คือเราก็ยังงง เฮ้ย สาละวันมันเป็นจังหวัดหนึ่งของคนลาวเลยนะ เพลงของสาละวันเนี่ย ยังไม่กล้ามาพูดว่าโน่นนี่นั่นเป็นของตัวเอง คือนี่แหละทุกคน มันเป็นที่แบบว่า คือปลาหมอตายเพราะปากใช่ไหม เพราะว่าคำพูดของตัวเองอะ คือมันเหมือนที่ว่า สุดท้ายมันก็เผาตัวเองทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ในความเป็นจริงอะ บอกเลยนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ได้เล่าไปอะเนาะ ก็ส่วนมากอะก็จะมีคนดีอยู่ แต่คนไม่ดีก็อาจจะเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็อยากจะให้แยกแยะ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่แยกแยะ เราก็พร้อมที่จะบวก ก็รู้ๆ กันอยู่ว่านิสัยของคนไทยเป็นยังไงนะคะทุกคน รักจริง เกลียดจริงนะคะทุกคน แต่ก็มีน้ำใจมากกว่ามีน้ำโมโหนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือนิสัยของคนไทยนะคะ โอเคนะคะ EP นี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ แอดมินพูดผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษ FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทยแล้วก็ทางต่างประเทศนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ FC ที่ได้รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ